หลังจากที่เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ได้เกิดเหตุคันดินล้อมสวนในหมู่ที่ 1 ตำบลสวนส้มพัง จนทำให้มวลน้ำจากคลองดำเนินสะดวกทะลักเข้าท่วมบ้านและพื้นที่การเกษตร และช่วงบ่ายที่น้ำลดแล้ว ทางอบจ.สมุทรสาคร อบต.สวนส้ม ผู้นำท้องถิ่น ชาวบ้าน ได้ช่วยกันกั้นคันดินเพื่อปิดช่อง โดยได้มีการปักเสาทำเป็นแนว กั้นสแลนอัดด้วยดิน ซึ่งก็สำเร็จกันเกือบเที่ยงคืน เพราะว่าต้องเร่งมือให้ทันก่อนที่น้ำรอบเช้าของวันที่ 21 กุมภาพันธ์จะขึ้นอีกรอบ แต่ปรากฏว่าเช้านี้ค่ะ ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าวันก่อน ทำให้คันดินที่ทำกันเมื่อค่ำคืนพังซ้ำ มวลน้ำเข้าท่วมพื้นที่อีกรอบ เรียกได้ว่าคงต้องเหนื่อยกันอีกหนึ่งวันเพื่อช่วยกันทำคันดินใหม่ค่ะ จากการสอบถามชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบโดนน้ำเข้าท่วมพื้นที่ได้เล่าว่า หลังจากที่น้ำลดเมื่อวานก็เก็บข้าวของทำความสะอาดบ้าน และช่วยกันทำแนวคันดินกันแบบหามรุ่งหามค่ำและไม่คิดว่าเช้านี้จะเกิดพังอีก ซึ่งช่วงหน้าน้ำปีที่แล้วจนถึงครั้งนี้เจอแบบนี้ไปแล้ว3หน หลายบ้านก็ได้มีการวางแผนย้ายปลั๊กไฟขึ้นที่สูง หาฐานรองเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้บ้าง แต่ว่าก็หนีไม่พ้น เพราะน้ำยิ่งสูงขึ้นทุกปี ส่วนการซ่อมคันดินครั้งนี้ก็น่าจะต้องเพิ่มความแข็งแรงขึ้นเพิ่มเสา
ตรงนี้ประมาณ หลายเมตรกันเนาะ ไม่ถึงดิ ตรงบ้าน
รวมทั้งอัดดินให้แน่นกว่าเดิมโดยหวังว่าจะต้องเอาให้อยู่ค่ะ
เรากั้นข้างในนะ ไม่ใช่กั้นข้างนอกนะ
เช้านี้
เช้านี้พอน้ำขึ้นดินมันนิ่ม ไม่อยู่ครับ พัง แล้ววันนี้น้ำเยอะพอประมาณอีก
กันต่อไปคะ
ก็เดี๋ยวจะเอาเสามาเพิ่ม แล้วก็ เหล็กเอาสแลนขึงเพิ่มไปอีก น่าจะอยู่ น่าจะน้อยกว่านี้ครับพรุ่งนี้ เพราะมันมากมากวันน้อยวันนะน้ำปีนี้3 ครั้งแล้วครับ
ว่ายังไง
ผมอยากจะให้ปิดปากคลองเนี่ย ทำเขื่อนชั่วคราวก็ได้ นะแล้วก็ฝังท่อเปิดน้ำออก จะช่วยได้เยอะ เพราะไอ้คันมันเล็กอ่ะคันสวนนี่มันเล็กมาก ดินในคลองนี่ก็ตักไม่ได้
เหนื่อยทุกปีเลย
ส่วนชาวบ้านอีกรายบอกว่าเป็นความทุกข์ของชาวบ้านพอสมควร เพราะว่าต้องเหนื่อยกันตลอดทุกปีในช่วงหน้าน้ำ
บ้านผมแค่มันเอวอ่ะ
ใช่
หากคันดินไม่แตกก็ไม่มีปัญหา แต่หากคันดินพังรับรองว่าต้องทุกข์แน่นอน
ไปไม่ได้
เพราะว่าน้ำมาเร็วมาก เสื้อผ้าที่นอนก็จะจมเปียกไปหมด และหากเป็นบ้านชั้นเดียวด้วยก็จะหนักหน่อย ห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ ต้องไปหาที่อื่นเพื่อปลดทุกข์ แต่ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือปลาที่เลี้ยงไว้เตรียมจับขายก็หายไปกับน้ำซึ่งเมื่อวานหลังน้ำลดก็เร่งทำความสะอาดบ้านเก็บข้าวของในบ้านสุดท้ายคันดินก็มาพังอีก เรื่องนี้จึงอยากให้หน่วยงานราชการที่พอจะอนุมัติการสร้างเขื่อน ให้ช่วยเข้ามาดูและทำเขื่อนในบริเวณนี้ด้วย เพื่อเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรให้ชาวบ้านค่ะ
ซื้อโต๊ะไว้แล้วเอาของตั้งๆแล้วมันขึ้นไปบนโต๊ะป้า
แต่จะไม่พ้นใช่ไหมคะโต๊ะที่เราสูงแล้วก็ไม่พ้น
เปลี่ยน เหนื่อยทุกปีเลย
บ้านผมแค่มันเอวอ่ะในบ้านอ่ะ
ใช่
ห้องน้ำห้องท่าใช้ไม่ได้
ไปไม่ได้
เข้ามาคิดว่า
ตื่น แล้วก็ใส่บ่ายคิดว่าวันนี้ไม่มีแล้ว
คิดว่าไม่มีแล้ว จะได้ทำอะไรให้เสร็จอยู่ดีก็ มาเลย
เสื้อผ้าไม่ได้เก็บออกมาเลยเนี่ยเปียกหมดเลย มันทั้งเสื้อผ้าทั้งข้าวของช่วยชามอะไรตาอะไรเนี่ยน้ำขี้โคลนเข้าไปอยู่เพียบหมดเลย แล้วที่นอนโอ้โห บอกไม่ถูกอะไป <laughs> เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน
คนเดียว อะไรตาอะไรลอยหมดตุ่มเติมโอ้โห
เจอเหตุการณ์แบบนี้มากี่ครั้งแล้วคะ หลายครั้ง
ก็ที่เดียวกันแหละ
ที่เดียวกันเนี่ยพื้นเดียวกัน
3 ครั้ง
บางปีก็สอง แต่จะเป็นอย่างเงี้ยมาทุกปีเลยตั้งแต่น้ำเยอะ
ถ้าคันไม่หักไม่
เมื่อคืนคิดว่าเอา
กว่าจะนอนได้อะเมื่อคืนตีหนึ่งอะกว่าจะล้างบ้านเสร็จอะไรเสร็จเอาวันนี้เอาแยะ แทบทุกบ้านเลยเหมือนกันหมด ก็ช้อนของออกอะไรออกเนี่ยลูกกระตุ้มก็พัดมาไปดูในบ้านดูไม่ได้เลยอะน้ำขี้โคลน คักไปหมดเสื้อผ้าอย่างงี้เปียกไปหมดเนี่ยก็ทำเขื่อนอย่างเงี้ยโกยอย่างเงี้ยกันตลอดทุกบ้านเลยปีหนึ่งอะโกยทรายไม่ต่ำกว่าเป็นสิบสิบคัน เนี่ย ทั่วไปหมดบ้านอาก็5-6 คันไม่อยู่มั้ง แต่บ้านฉันไม่ได้ใช้บ้านฉันใช้โกยใส่ใช้ดินใส่กระสอบแล้วก็ยกขึ้นมาตั้งเรียงแบบนั้นนะดูดิ
ตอนนี้อยากให้เขาแก้ปัญหาให้เราแบบไหนคะ
ใจอยากให้ทำเขื่อนตลอดไปเลย ปิดปากคลองได้ยิ่งดีตอนเนี้ย แต่ไม่รู้เขาจะให้ไหม